อยู่แล้วปฏิบัติธรรมการปฏิบัติธรรมก็คือปฏิบัติตัวเองนั่นแหละ เราเนี่ยจะเดินยังไงมันจะไม่หกล้ม ก็ชื่อว่าเราปฏิบัติเลยนะนั่นแหละ ให้มีสติ เพราะหลวงพ่อสอนเรื่องสติ คนมันไม่มีสติไง มีแต่ขนาดนั่งอยู่นี่กับวิ่งไปข้างนอกหมดแล้ว จิตใจก็วิ่งไปรับ ไปข้างนอกหมดแล้วนะ ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยอ่ะเนี่ย ฉะนั้นเราต้องมาทำความรู้สึกอยู่ตรงนี้ ถ้าความรู้สึกต้องทำบ่อยๆ เพราะว่าอารมณ์มันเกิดแล้วก็ดับเกิดดับเร็วเกิดเร็วดับเร็ว พระพุทธเจ้าท่านไม่ให้ไปตามอารมณ์และไม่ให้ไปตามความคิด ให้รู้เท่ารู้ทันมันท่านเองเหมือนกับเราอยู่เนี่ย ผู้ใดมาเราก็รู้ผู้หญิงมาเราก็รู้ผู้ชายมาเราก็รู้รู้แล้วก็วางรู้แล้วก็วางรู้แล้วก็วาง เนี่ยไม่ไม่ต้องไปตามอารมณ์ไม่ต้องไปตามความคิดนี่เราเราตามทั้งหมดเลย ทั้งวันยังวันยังค่ำเลยตาม ตามอารมณ์ตามความคิดของตนเองความคิดมันไม่ได้อยู่ของที่เดิมอ่ะเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องเรื่อยๆ นั่นน่ะตัวเนี้ยก็เลยใจเราก็เลยลอยไปข้างนอกหมดเลย รู้สึกตัวตั้งแต่ตื่น ตื่นแล้ว อารมณ์ดึงไปเลยดึงออกนอกหมดเลยไปรับรู้ข้างนอกหมดเลยไปโน่นไปนี่ไปนั่นไปนี่ไปหาคนโน้นคนนี้ไปเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรก็ไม่รู้ อีพาถาบางทีก็ทำอยู่ดีๆนะหลวงพ่อว่าเขาเออบางทีเข้าห้องน้ำแล้วนะ เข้าห้องน้ำมาแล้วไปล้างหน้าแปรงฟันใช่ไหม ไม่ใช่ ไอ้มือนี่มันแปรงฟันอยู่นะ แต่กิจโน่นไปแล้ว บางทีไอ้ไอ้ไอ้แปรงมันออกไปข้างนอกเลยเออ เนี่ยนั่นแสดงว่า เรา นั่นแล้วกิจไม่อยู่แล้วนั่นน่ะ ฉะนั้นเราต้องฝึกสติไม่ต้องไปเอามากหรอกเอาสติเท่านั้นเอง ฝึกให้ทำความรู้สึกตัว อ่ารู้สึกตัวไว้อ่า รู้สึกตัว ต้องรู้สึกตัวบ่อยๆบ่อยๆพอมันมันอารมณ์มันจะค่อยตัดอยู่เรื่อย ต้องรู้สึกตัวบ่อยๆอ่าภาษาภาษาธรรมะก็เรียกว่าสติ ความระลึกได้ระลึกก่อนทำก่อนพูดก่อนคิด สัมปชัญญะความรู้ตัว รู้ในขณะทำในขณะพูดในขณะคิดว่าเราพูดอะไรทำอะไรพูดอะไรคิดอะไรตรงเนี้ย อ่าเนี่ยก็เป็นการปฏิบัติเท่านั้นแหละเออ เอ่อมันเป็นอย่างนั้นนะฉะนั้นจะว่ามันต้องมันต้องแก้ไขที่จิตใจตัวเอง นะ อ่าการทำบุญนี่ก็เพื่อประโยชน์สังคม แต่จะเอาไป ไปดับกิเลสตัณหาในหัวใจไม่ได้เราต้องดูมัน ก็กิเลสตัณหาเพิ่นมันจุไว้นี่แล้วมันจุไว้ในกายในใจของเราเนี่ย ต้องดู ดูตัวเองนั่นน่ะดูจิตดูใจตัวเองนั่นน่ะ เออถ้าดูนี่เห็นเห็นต้องเห็น มันเป็นธรรมชาติมันจะเกิดขึ้น ไม่ใช่ว่าเราเดี๋ยวนี้เรา ทราบชื่อมันได้หมดแล้วนะกิเลสตัณหาน่ะแต่เวลามันเกิดที่ใจของเรากลับไม่ทราบ นั่นแหละ รู้จักชื่อหมดแหละ อ่า นั่นน่ะ รู้จักชื่อกิเลสตัณหาหมดแหละ แต่เวลามันเกิดขึ้นในจิตใจของเรากลับไม่ทราบ เนี่ย ก็ยังไปรักคนโน้นชังคนนี้อยู่โมโหให้คนโน้นโมโหให้คนนี้อยู่ นะ อ่าใช่ไหม นี่ก็เคยมีไหม มีเหรอ ต้นตอต้นตอของมันจริงๆต้องระวังตรงนี้นะ ความหงุดหงิดฉุนเฉียวนี่แหละรากเหง้าของมันแหละ เออถ้าเรางดตรงนี้ได้แล้วมันก็จะไม่ไปตรงโน้นแหละ เออมันไม่จะไปโมโหละนะเออเป็นงั้นนะ เออความหงุดหงิดความฉุนเฉียวเนี่ยนี่แหละรากกลของมันแหละ เราต้องกำจัดตัวนี้ แม้หลวงพ่อทุกวันนี้ก็ยังฝึกอยู่นะ เอออายุตั้งแปดสิบกว่าปีแล้วเนี่ย ก็ยังฝึกอยู่ตลอด เพราะว่ามันยังไม่ขาดไงต้องฝึกอยู่ เพื่อรู้เท่ารู้ทันมันพุทธเจ้าสอนให้เรารู้เท่ารู้ทันไม่ต้องไปตามอารมณ์ไม่ต้องไปตามความคิด เนี่ย เราอยู่เนี่ยเฝ้าอยู่เนี่ยมันนั่งอยู่เนี่ยใครใครมาเราก็รู้ใครมาก็รู้ รู้แล้วก็วางมาแล้วมันไปมันไปมันไม่ไปแล้วมันเราไม่ไม่วางมันก็วางแล้ว ฉะนั้น มัน วินาทีหนึ่งเนี่ย มันคิดได้ตั้งร้อยเรื่องพันเรื่อง ไม่ซ้ำกันเลย ทีนี้เราไม่เคยดูมันเลยไม่รู้ดิไม่ได้คิดอะไรนะเขาว่าไหมไหมที่จริงมันคิดไปหมดแล้วมันลบหมดแล้ว นั่นน่ะ ฉะนั้นเราต้องดูตัวนี้ดูแบบง่ายๆธรรมดาธรรมดานี่นะ ไม่ใช่ไปเพ่งไม่ใช่ไปเข้มงวดกวดขันกับมันไม่ใช่ นั่งอยู่เนี่ยก็ดูได้หมดดูธรรมดาธรรมดานี่นะ เนี่ยเนี่ยไม่เป็นอย่างนั้น อ่ะนี่คุณลุงชัยก็อ่ะทำพิธีถวายละ เออ เพราะว่าธรรมเหล่านี้อยู่ในใจของท่านทุกคนอยู่แล้ว เออ โอ้ยโน่นทางอเมริกาโน่นนี่ อ่าชิคาโก
คุณเจ้าค่ะขอโอกาสเจ้าค่ะโยมขออนุญาตแจ้งยอด ขออนุญาตแจ้งยอด บริจาคของคณะเราที่จะร่วมบริจาควีลแชร์นะหลวงปู่นะ ยอดบริจาควีลแชร์ของคณะกองทุนดอกบัวกลางน้ำโดยมีคุณ ปอนรินทร์เป็นเจ้าภาพหนึ่งตัวและยอดเงินเราได้ทั้งหมดเนี่ยหนึ่งหมื่นสองร้อยบาทโดยมีกองทุนดอกบัวกลางน้ำเติมให้เป็นหนึ่งหมื่นเป็นยอดสองหมื่นสองร้อยบาทนะคะ
อืม เออไม่มีเพิ่มเหรอ
เดี๋ยว
ร้อยหนึ่งสองสามสามหนึ่งสองสาม
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เบิ้มให้ก่อนแล้วไอ้เบิ้มก่อนแล้วนั่นน่ะเห็นไหม เออ เออ
ไม่ได้เลยสวยเลย
นี่เห็นไหมนี่ ไปหลวงพระบางแล้วนะเนี่ย จะพาหลวงพ่อตกเหวนะ
มาโอเค
หัวหัวใจ หักเบื้อวามเลย
โอ้ นี่นี่ขนาดหลวงพ่อยังช่วยไม่ได้เลยใครจะช่วยเราเนี่ย
เออ อันน่ะไอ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 ภูเขามันสไลด์ไง ภูเขามันสไลด์ลงมาใส่ถนนน่ะ เรามองดูเหวดูโอ้ย ไปไปหลวงพระบาง เนี่ยรถไอ้เบิ้มแหละขี่รถไอ้เบิ้มแล้วไปนะ
เที่ยวใหม่น้องพ่อ
เออ ไปไม่ไหวแล้วตายพอดี เออ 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 เอาพี่น้องบ้านสาวแหลไปสาย มามามา ถวายของน้ำเพิ่นเด้อ มาถวายของน้ำเพิ่น จังค่อยเมื่อหลวงพ่อยังบอกกลับเถอะ เออ กลับไปนั่งอยู่ผู้เดียวบ่ขนาดอยู่นี่ก็มีหมู่ด้วยหัน แม่บ่ล่ะ เออ เอาไปอยู่ป่าบงหันผู้เดียวฮะน่ะ
ปัจจัยนะ
เอออันนี้ อันนี้เป็นเป็นพี่น้องกันวะ
ทายกที่แหละที่อยู่น้ำน่ะ
ฮะ
ทายกที่
โอ้ทายกที่อยู่น้ำวะ
กันละนี่
เออก็ดีแล้วเด้
เกิดพร้อมกันละเจ็ดสิบพร้อมกันละ
อันคอยไปหันตั้งแต่จานท้องดีพุ่น ไปสร้างวัดซอยเราอยู่หันน่ะ
ครับเขาฉันต้องดีผม ที่ประตูหน้าต่างเฮ็ดให้แล้วอะไร
เออ ก็มีพวกบรรพนทองแม่ แม่ตู้อย่างน้อที่ไปประจำอยู่หัน ไอ้บรรพนทองน่ะ
ร้อย
นั่น
อืม
มาหกร้อยก็เป็น
อืมนี่คือ
ร้อย
อ่า
เก้าร้อย พันหนึ่ง
บ้านสาวแลก็อันนั้นเด้ผู้ใหญ่มวน
คุยม้วนก็ไปเลย
นั่นแหละ เขาเป็นลูกอาว หลวงพ่อเป็นลุง เขาเป็นอาว อันผู้ใหญ่มวนน่ะเป็นอาวหลวงพ่อเป็นลุง
รถพยาบาลมาตัวตากซื้อแล้ว
นะ
ซื้อซื้อได้ไหม
เสื้อไหน
โรงพยาบาล
โอ้ก็ให้เขาไปแล้วเด้คันหนึ่งเลยเออ ก็จะเขาเขาจะเขียนชื่อหลวงพ่อไว้ข้างหลังเนี่ย
นั่นได้สบายน้ำ
เออนั่นแหละ เมื่อก่อนนั้นก็ไปชั้นโรงพยาบาลเขาตาก ฮะ โรงพยาบาลศรีเชียงใหม่
เดี๋ยวมีพระ
อืม เดี๋ยวเออเออนะแจกเนี้ยแจกเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออบอกที่เอาให้หลวงพ่อนี่เดเอาหลวงพ่อ
รุ่นแรก
เออ
เป็น
เออขังได้หันขังเด้ เออถ้าคันยิงบ่ถือกับว่าเป็นหยัง
พ่อเขาคุณเนาะ คุณคนที่ไปวัดพุทธคาบ่อยนะ
ไปบ่อยวัดไปหลวงตะก่อนไปสร้างที่ชุมแพที่อยู่ใกล้อ่ะ
อ่ะ
ตรงนี้แหละ
มีสองแบบเดี๋ยวนะเดี๋ยวเอาพานพานมีแล้ว
วัดเทพศิรินทร์น่ะ
อืม
เทพศิรินทร์ก็ไป อ่าเจ้าเจ้าคุณจันทร์น่ะ ไปพักกับเจ้าคุณจันทร์ประจำ
เข้าก็พาญาติโยม ร่วมรวม
ถ้าถ้าวิ่งไปนะ ไอไอ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชน่ะ ที่ใหญ่ๆสิบชั้นน่ะ นั่นแหละหลวงพ่ออยู่เบื้องหลังแล้วนะ ที่แรกเขาจะเอาชื่อหลวงพ่อไปติดหลวงพ่อไม่ไม่อนุญาตเขาก็เลยไปเขียนใส่หินอ่อนมาเอาไว้ข้างล่าง
เดี๋ยวหลวงพ่อแจกกันสองคนเออมาแจก
เออเออ
เอออย่างเงี้ย
ไม่ก็
มีสองแบบนะมีสองแบบ
อืม
ทำแบบนั้น
เออหลวงพ่อถือไว้ก่อนนะ เอามารับก่อน
เออเออเออ
เดี๋ยวอธิบาย
เออ
เอ้หรือว่าตอน เดี๋ยวเดี๋ยวถวายเสร็จแล้วค่อยแจกดีกว่านะ
เออถวายก่อนถ
เออถวายเสร็จแล้วค่อยแจก
ถวายพระป่าก่อนถวาย ผ้าก่อน เออ เออเอา อย่าให้ถึงกับเดือดร้อนเด้อ เออ จะไปซื้อกับข้าวระหว่างทาง เออ ก็ทำบุญไปเรื่อยๆกว่าจะเข้ากรุงเทพ คงห้าทุ่มมาแหละ
ยอดจากยอดจากตรง
ถ้าทุกครั้งอ่ะห้าทุ่มแหละ เออ เพราะว่าอันคุณลุงชัยจะโทรมาบอก
ไม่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 มี
ว่าถึงบ้านแล้วห้าทุ่ม
บุญสารมาจากบัวพวย
เขาปากมวลสารมาแล้วก็ผสมกันหลัง
เออมันมีวัด
อ๋อได้ได้แล้วต้องยอดเท่าไหร่
ต้องต้องไปเอาที่วัดเด้
ไม่ไม่มีโอกาสไป
เพราะว่าเอาเอามาจาก บัวพวยบ้างหลายที่
พ่อชื่อวัดอะไรผม
วัดป่าเวรุวัน
อยู่ที่ไหนอำเภอ
ป่าภูเลยป่าอำเภอภูตากเนี่ย
ไม่รู้จัก
แล้วเพิ่งเพิ่งมาอยู่บ้านแต่ก่อนอยู่
อ๋อ
กรุงเทพเข้าไปบ่อยวัด
อ๋อ
พุทธตาวัด
เดี๋ยวจดไว้นิดนึงวัดวัดป่าเวฬุวันอำเภอโพธิ์ตากเดี๋ยวจดไว้นะมีโอกาสได้ไปเยี่ยม
แล้วมัน อยู่องค์เดียวหรอก
อ๋ออยู่โรงเรียนแต่มาหาหลวงพ่ออยู่นะ
อ่า
อ๋อรู้จักกัน วัดป่าเวฬุวันอำเภอโพธิ์ตาก
ค่ะ
อ่ะเรียบร้อยสรุป กล่าวแล้วกล่าว เขียนไว้เวลา
ขอเชิญขอเชิญทุกท่านนะคะร่วมตั้งจิตตั้งใจค่ะก็นอบน้อมพระพุทธเจ้าแล้วเราก็จะกล่าวคำถวายเทียนพรรษาเงินบริจาครถวีลแชร์ให้โรงพยาบาลพระศรีพยุพราชพร้อมกันนะคะวันนี้ได้ได้สร้างบุญเยอะนะเจ้าค่ะ
อืมอืมอ่ะ อ่า อืมเอา ได้บุญแล้วก็เอาใส่รถเมื่อเด้อ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิมะยังภันเต
อิมานิมะยังภันเต
วสิกะปะทีปานิ
วสิกะปะทีปานิ
วสิกะสาติกานิ
วสิกะสาติกานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
รัตนัตตยัสสะ
รัตนัตตยัสสะ
อภิปูชนายะ
อภิปูชนายะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
วสิกะปะทีปานิ
วสิกะปะทีปานิ
วสิกะสาติกานิ
วสิกะสาติกานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
พุทธศาสนัสสะ
พุทธศาสนัสสะ
จิรัตถิติยา
จิรัตถิติยา
เจวะ
เจวะ
อัมหากันจะ
อัมหากันจะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจะ
อาทีนันจะ
เปตานัง
เปตานัง
สัพเพสัญจะ
สัพเพสัญจะ
เทวตานัง
เทวตานัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะ
นิพพานายะ
สังวัตตุ
สังวัตตุ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
เทียนพรรษา
เทียนพรรษา
ผ้าอาบน้ำฝน
ผ้าอาบน้ำฝน
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
เพื่อบูชาซึ่งพระรัตนตรัย
เพื่อบูชาซึ่งพระรัต